สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ ตลาดซื้อขายมกราครับเพื่อนๆตลาดซื้อขาย มกรานะครับผม มกรานี้นะครับผมตัวที่คาดว่าแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับผมว่ามันจะมามันจะเข้ามันจะออกยังไงนะครับผมโดยส่วนตัวนะ ลองฟังไว้ อีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆเด็กผีนะครับก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับรบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมานะครับกด Subscribe กดไลค์ช่องนะครับผมแล้วก็ใครชื่นชอบเรากดไลค์เนาะนะครับผมใครที่ผ่านทางมาก็รบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับ อ่าก่อนอื่นก่อนที่จะกดไลค์เราลองฟังเราให้จบคลิปก่อนนะครับลืมแนะนำตัวไป ผมลีดครับแน่นอนนะครับผมในมกรานี้ตลาดหน้าหนาวครับมันมีอะไรที่น่าดูนะเพราะว่า หลายๆอย่างที่อโมริมนะครับแสดงออกนะครับมันสื่อถึงอะไรบางอย่างเหมือนกันนะว่านักเตะหลายๆคนไม่เหมาะกับสไตล์ของอโมริมแล้วก็เขาอยากได้นักเตะหลายๆคนเข้ามาในทีมเหมือนกันนะครับ เอาขาออกก่อนอะไรกันสำหรับตัวผมเองนะครับขาออกสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่าไปแน่ๆคือแรดฟอร์ดอ่ะ คือถ้าแรดฟอร์ดไม่ออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้นะไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวไม่ว่าจะเป็นการปล่อยขาด คุณไม่มีที่ในทีมเลยอะณตอนเนี้ย คือแบบ แรดฟอร์ดหายไปแล้วอะมัน คุณได้ออกไปสัมภาษณ์อะไรแบบนั้นแล้วอะอยากได้กว่าอะไรนะ พร้อมรับกับความท้าทายใหม่ๆถ้าออกจากทีมไปจะไม่พูด อะไรเสื่อมเสียเกี่ยวกับทีม มันไม่ควรครับสำหรับตัวผมนะคือมันไม่ควร ไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกสื่อสำหรับนักเตะอาชีพแต่ก็แรดฟอร์ดได้ทำลงไปแล้ว แล้วผมก็ส่วนตัวนะคิดว่าเขาไม่มีพื้นที่แล้วครับเขาไม่มีพื้นที่ ในในทีมแล้วนะครับผมไม่นั่นแหละนะครับ อ่าเขาน่าจะไปแหละนะครับไม่ไปก็ไม่รู้จะเอาโอกาสไหนไปแล้วนะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะตอนนี้นะ ปล่อยยืมไปขาดช่วงนี้ก็มีข่าวยืมตัวเนาะกับ เอ ซี มิลานนะครับกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับแต่ก็ดอร์ทมุนด์ผมว่าปัดตกนะเพราะว่าค่าเหนื่อยแรดฟอร์ดมันแพงอ่ะคนที่จะยืมได้น่าจะเป็น เอ ซี มิลานแต่ก็ รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าจะเป็นค่าเหนื่อยครึ่งๆนะครับแต่ก็แมนยูไม่อยากจ่ายมากกว่า เอ ซี ให้ทีมที่ยืมมาจ่ายจ่ายมากกว่าทาง ทางเรานะครับก็ต้องเจรจากันต่อไปสำหรับดีลของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ คนที่จะไปอีกหนึ่งคนสำหรับตัวผมนะคือถ้า ถ้าแมนยูอยากจะขยับขยายในส่วนของตลาดขาเข้าผมคิดว่าคนนี้สำคัญ ไม่ใช่สำคัญดิสองคนเลยถ้าเกิดปล่อยได้สองคนเลยนะก็คือ พี่บ่าวคาเซมิโร่กับตัวคริสเตียนอีริกเซนครับ ถ้าอีริกเซนน่ะคือจบฤดูกาลนี้คือแยกย้ายแล้วนะ ถ้าเราปล่อยได้สักนิดสักหน่อยก็ดีนะสำหรับคริสเตียนอีริกเซนแต่สำหรับพี่บ่าวคาเซครับคือด้วยอะไรหลายๆอย่าง ที่เราเห็น เมื่อคาเซลงกับแผนอมูริมแล้วมันไม่ลงตัวมันไม่อะไรเลยอ่ะ ก็ก็ปล่อยนะครับผมมีข่าวกับทางซาอุมีข่าวกับทางกาตาร์นะครับมีข่าวว่าพี่โดอยากได้ไปร่วมทีมอ่ะบอกบอกไอ้บอกบอร์ดบริหารของอัลนาเซอร์ไปดึงกาเซมิโร่ไปร่วมทีมพี่โดแม่งเจ๋งจริงครับ สุดยอดนะครับผมก็นั่นแหละคือมีข่าวกับอาร์นาเซอร์มีข่าวกับฝั่งซาอุก็อยากให้ไปนะสำหรับผมเองคือ ด้วยวัยของคาเซมิโร่ด้วยสไตล์การเล่นของคาเซมิโร่มันไม่เข้ากับแผนอโมริมครับ ก็ ขายได้เราก็จะได้เงิน พอได้เงินเราก็จะมีเงินในขาเข้าเนาะนะครับผม ตัวต่อมานะครับที่คิดว่า อยากให้ไปแล้วกันนะครับตัวต่อมาคืออยากให้ไปนะก็คือลินเดเลฟครับ ลินเดเลฟนะครับผมอยากให้ไปนะครับผม อยากอยากถ้าอยากให้ไปมันมีสองตัวมีลินเดเลฟกับมาเลเซีย สองตัวนี้อยากให้ไปมากๆลินเดเลฟจอมถอยนะครับผมกับมาเลเซียตัวที่เล่นเป็น inside forward ได้นะครับแต่แผนอโมริมมันไม่ใช้ inside forward อ่ะมันไม่ใช่ดิมันไม่ใช้ไม่ใช่ inside forward อ่ะมันไม่ใช้แบ็คที่หุบเข้ามาข้างใน แต่ใช้แบ็คเป็น full back เล่นปีก แต่มาเลเซียเป็นแบ็คที่หุบเข้ามาเล่นตรงกลางครับ เป็นแบ็คที่หุบเข้ามาเล่นตรงกลางนะสำหรับตัวมาเลเซียแต่ ด้วยตำแหน่งที่อโมริมใช้ <coughs> ต้องเป็นแบ็คที่เล่นปีกคือเป็นวิงแบ็คไปเลย คนละตำแหน่งเลย กับมาเลเซียเพราะฉะนั้นมันไม่เข้ากันแน่นอนสำหรับสไตล์การเล่นเชียร์ให้ขายมาเลเซียพร้อมกับ จอมถอย ลินเดเลฟ ขายเลยถ้าสองตัวนี้ขายได้ขายเลยเราจะได้กำไรมามากๆนะครับผมแล้วก็ข่าวต่อสัญญานักเตะ <coughs> อามัดเดียโลต่อสัญญาไม่รู้ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะแต่ก็ได้ยินอยู่ว่ากำลังจะต่อสัญญานะครับอ่าส่วนตลาดขาเข้า ข่าวเด็ดๆข่าวดังๆเลยนะข่าวที่มันบูมๆมาเลยอ่ะ ส่วนตัว อยากได้ด้วย นะครับมันจะมีใครวะ อ่าเบอร์สิบอ่ะ เดี๋ยวนะขอนึกก่อน จำชื่อไม่ได้อ่ะเบอร์สิบคนนึงอ่ะ เออแล้วก็ใครนะ เกียวเดเลสนะครับผมก็ไม่รู้ว่านะครับผม เขาจะปล่อยให้หรือเปล่าถ้าเอาที่ ผมเห็นและอ่านดูตรงนี้นะครับ มันก็มีตรงนี้แหละนะครับมีเกียวเนเลสนะครับผมมี เกียวเนเลสหน้าเป้าเนาะนะครับแล้วก็มี เบอร์สิบอีกคนนึงอ่ะที่มีข่าว นะครับผม อ่าใครนะคนเอเชียของปารีส มีข่าวว่าจะสลับขั้วกับมาคาร์ฟอร์ด ลีคังอินเออลีคังอินนะครับมีข่าวว่าแมนยูอยากได้ อ่าเล่นได้หมดนะกองกลางแนวรุกขึ้นไปด้านบนเล่นได้หมดนะครับก็คือ เบอร์แปดเล่นได้นะครับเบอร์สิบเล่นได้หน้าเป้าเล่นได้ซ้ายขวาเล่นได้แต่ถ้าโดยส่วนตัวถ้าเข้ามานะครับลีคังอินก็น่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับตำแหน่งเดียวกันกับเมสันเมาท์นะครับผมที่เขาจะเล่นได้ผมว่าดีนะ ได้ลีคังอินอ่ะผมไม่เห็นนักเตะเอเชียในทีมแมนยูมาหลายปีแล้วตั้งแต่ ชินจิคากาวะตั้งแต่ยุคเซอร์เลยชินจิคากาวะคือคนสุดท้ายใช่ไหม คนเอเชียที่เป็นแบบเนี่ยญี่ปุ่น อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็จะประมาณนั้น ก็จะมีใครบ้างอีกเกียวเนเลสนะครับไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้หรือเปล่า แล้วก็อีกคนนึงก็คือ ของปารีสเหมือนกันใครว่าแบ็กซ้าย อ่านูโน่เมนเดสนะครับผมก็ศิษย์เก่าอามูริมนะครับก็เจรจากันอยู่ถ้าค่าตัวมันแพงไปนะตลาดนี้อ่าตลาดฤดูหนาวนี้ก็น่าจะเป็นซัมเมอร์รอซัมเมอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ข่าวที่มีนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมอยากได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะขายนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมคิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกกันทีครับใครชื่นชอบเรากดไลค์และอย่าลืมนะครับใครที่ติดตามเราอยู่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เผื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสวัสดีครับ